ธรรมวัด เสียหาย
ธรรมดาคนบ่ได้ตื่นเช้าบนนั้นเด้
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุ เป้รับผลบุญเป้เป้ อุ้ย รับแล้วว่าซั่น มันขึ้นอยู่รอถามสู่ตายว่าอิ่มมาขนาดนี้เลย ก็ส่วนไอ้ไปน้ำเหล้ายาปาปีไหลก็ด้วย เดี๋ยวไปอ่านไปงานกันอยู่ถาดเด้อ ใจบ่เป้ เป้เนี่ยมากันมากันงานกันอยู่ถาดอยู่ ดาราของเราก็พร้อมนะคะ ปูเป้รมาวดีสิริสุขานะคะ เธอมาพร้อมกับความสดใส อันไออีห่ามึงมาก็ยังยางไก่มึงสันเป มาบ่ดีนะว่าบ่ ก็ดีอยู่หั่นล่ะหมา เอาตั้งกล้องใส่กับดาราก่อน ดารานางยืน สองฝ่ามือนอบๆ นิ้วไหว้แม่ธรณีนี่แม่นล่ะลูก ต้องไหว้เพิ่นก่อนตะลูกหลา เฮาทำมาหากินกับกันนั่น ไลฟ์สด ฮะ ไปกราบขวา มาไหว้นะเพื่อนนะ เออ ไหว้หน้าไปเพื่อน สวัสดีค่ะได้ไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ
รักนะคะ มาด้วย
รักนะคะ
ปีมาเรื่องชิ้นกล่องเป็นอะไร อันนี้กันไปอย่าง
ไป
เพิ่นรักมึงบ่เป้ เพิ่นรักบ่
บ่
เอาคือว่าจังซั่น บ่อยู่ในรักเป้เลยนะ
เออ
แสดงว่าเป้ต้องหันหน้าไปทางเพิ่นจังซั่นเด้อ ป้าจะเอาไว้กล้องไปทางเพิ่น ให้รักเป้คนเดียว รักเป้เสมอ รักเป้ตลอดกาลและก็ตลอดไป เป้รอรักน้ำใจนะคะ เอาเบิ่งดูกล่ะ เอาเบิ่งกล้องเบิ่งเจ้าของด้วย มึงว่ามึงงามบ่เป้
งามอยู่
ป๊าด บ่งาม บ่มีบ่ได้ฆ่ากูดอกบ่เด้อ
เออ
เขาฆ่ากูเด้อมันมา
เออ
ยิงกินไปกล้องลูกหลาพวกไปถ่ายอยู่ที่ หลังจากที่เราทำบุญทำทานเสร็จนะคะโครงไก่ก็จะรออยู่ตรงนี้นะคะเราจะต้องเอาโครงไก่หันมาทางพีนะคะเพราะว่าเป๊จะได้หันมามองตรงนี้นะคะโครงไก่ก็จะห้อยอยู่กับใบมะยอ ซึ่งปูเป้ก็จะบอกว่ายิ้มหวานร่าเริงมองโครงไก่ด้วยสายตาปิงบอลโปรดให้ฉันเถิด
เอามากินแน่ เอามากินแน่
เมียงกับเป้
เรา
เหล่าจังไดลูกหลาเขาไปให้กินเหล่าลูกหลาเขาไปให้ทานเหล่าแม่จะเป็นบ้าขึ้นอีหล่า เบาลูกหลาอย่าไปหาบ้านเหล่าอย่างสันลูกโค้งไก่ถ่ายอยู่เห็นบ่นั่นน่ะ เห็นบ่เห็นโค้งไก่หอยอยู่บนเงยหน้าเบิ่ง สิทำทานน้องมอด เจขอกินหยังเนาะว่าซั่น เจขอกินหยังเนาะคือวางซั่นเป้มาขอหยังก่อ
ขอของไก่
เพิ่นสิให้เฮาบ่
ให้เยอะ
FC เขาว่าบ่ให้ว่าจังซี่ FC มื้อนี้ใจบ่ดีเด้เป้เอ้ยใจบ่ดีเพราะเรื่องเนื้อ FC บอกว่าเก็บเงินเก็บคำ
เออ
เพิ่นถอนเงินถอนคำไว้เท่านั้นแหม FC เนี่ยเพิ่นเก็บเงินเก็บคำมีหามึงเข้าไปตัดถอนใจนั่นสองเครื่องมื้อแลงนี่
เออ
ตายพ่อแม่ก็เฮาคิดยากได้เป้ที่เนี่ยมันสิเอาแท่งตัวใดดีว่าบ่
เออ
คิดหลายเป็นต่างๆนานามาเป้
อืม
ขึ้นกับให้ FC นี่ก็ได้มันใจดีใจดำกับเป้ซัง บ่หักบ่หอมเป้หยังเลยเป้มาขอโค้งไก่จ้ามาดู
ขอของไก่จ้า
เอาบอกเพิ่นแหน่ผู้ลางคนเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่นทันได้ฮู้ว่ามาหยัง มาหยังเกาะ
มาของไก่
อยากได้โค้งไก่
เออ
เอาไปหยังเกาะโค้งไก่
เอาไปกิน
แม่นบ่บุ โปรดเหลียวมอง มันบ่ได้ขอเหล้าเด้อล่ะว่าบ่เป้
เออ
ขอแต่น้ำกินแน่วังสิบ่
น้ำกินนะ
อีเป้มันอยากกินน้ำมันจะไปหาขอเหล้าอีห่ามันจะไปหาว่ามันสู่ ขอน้ำกินแน่จ้า
ขอน้ำกินนะจ้า
ขอเจ้ากันนั่นแน่ขอน้ำจักแขนจักแก้วแน่บ่ด้วย
แก้วเนี่ย
ได้บ่เป็นตาได้บ่บ่ด้วย
ได้อยู่
ฮะ
ได้อยู่
เจ้าใจดีอยู่เจโบบานมาด้วย หักเปบ่ว่าดู
เบบ่
ขอโค้งไก่แน่
ขอของไก่แน่
หักแน่
หักแน่
หักน้องเปแน่จ้า
หักน้องเบนะจ้า
เปหักเปหอมมัน FC เด้เปจังมาหาซุมือว่าดู
หาซุมื้อ
กันมาหักเปสิไปหักผู้ใดว่าดู
หาผู้ใด
เปนี่เลือบเจ้าผู้เดียวเด้ว่าดู
เลิกตัวผู้เดียวด้วย
ไปโปรดรักเป้เถอะนะ
เปนะ
เป้ไม่รู้จะไปรักใคร ไอเดียวแล้วไอเป้มานั่นถ้ามาหากินซุมือซุเว้นมันบ่เป้
เออ
ไอเดียวแล้วหักอีหลาบ่
หักอยู่
หักหลายบ่
หักหลายอยู่
หักหลายจนแซมบ้านน่ะ
เออ
ไอเดียวเราไปใส่ด้วยเนี่ย
ไปเลี้ยงงัว
ไอเดียวไปเลี้ยงงัวนางมาหยังเกาะ
มาคุ้มไก่
โค้งไก่นี่บอกว่าเจบบันท่านเตี่ย
เออ
ตายสังมาแต่ก่อนค่ำ มึงว่าบ่เป
เออ
มีคนหาคนหอมเข้าไป
อ๋อ
เอียเล็กนี่จะเป็นทางตาแนวเดียว ฮ่านี่ก็ได้ ถ่ายอยากข้าวเดี๋ยวลูกหลานเดี๋ยวเมียสิไปหาโค้งไก่ท่า ดาราตัวข่อยมาโค้งไก่โค้งไก่โค้งละ20 บาทสวม หลังไม้หลังไม้ จะคือได้ถอยแห่มึงมักหนาไม้ยังไงน้องเงือไปแต่สร้างมาสั่น เอาน้ำเอาพวกให้ลูกสาวกูกินก่อนสูน้องกูอยากกินน้ำหิวน้ำมาสั่น เป้อยากกินน้ำเป้อยากกินน้ำเจ๊บัวบานก็จะริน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 น้ำให้ปูเป้ น้องปูเป้แล้วก็ชอบด้วยด้วย น้ำนี้นะกับน้ำด้วยด้วย จงดื่มน้ำซะลูกน้ำ ดื่มน้ำพัสตยา ดื่มน้ำอมฤตาไร เพื่อเป้จะได้มีความสนุกการและตลอดไป กราบขอบพระคุณคุณอเล็กคนสวยนะคะ เป็นคนสวยแล้วว่าเป็นคนไม่สวยค่ะเธอเป็นคนที่สวยจิตใจดีมีความสุขเธอเป็นคนที่ชอบรุกแต่ไหนๆเธอไม่เคยรับเลยใช่ไหมนะอเล็กใจ น้องอเล็กคนสดใสเท่านั้นเองเกิดมาสวยเธอจะรุกหรือจะรับ บอกมาก่อนว่าจะรับหรือโครงไก่ ส่วนปัวเป้นี้มาเอานะโครงไก่อเล็กจ๋า บอกดูเป้มารับอย่าง
เอาโครงไก่
ถ่าก่อนนี่ห้ามึงเอามันแล้วๆก่อนนั่นน่ะอันนั้นตัวนั้นมันแล้วๆก่อน โครงไก่กระถ่ายอยู่ทั้งพุ่นห้อยอยู่โครงไก่พุ่นทุกข่อย ห้อยอยู่ทั้งพุ่น ก่อบางย้อยอย่าไปแนมอย่าไปแนมอย่าไปแนม เป้มารับน้ำอเล็กจ๋าหนูก็บอกดีๆนะเฮือลูกหล่า สภาพโครงไก่เขาต้องห้อยประโกบางย่องสิบางสันเปสิบ่แนมแม่นบ่เป
เออ แม่น
เปสิเครียดหลายบ่
อืม
สภาพโครงไก่ต้องอยู่ท่านี้ จากนั้นแม่บัวบานก็จะนั่ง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 ชอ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 กะติชอกะติหาวละหาวละ คือบ่ไป เออนั่นแหละนั่งดีๆลูกหลานได้แม่เอาน้ำไม่กิน กินบ่ลูกกินน้ำบ่
กินอยู่
อยากกินบ่น้ำอ่ะ ฮะเป เป้กินน้ำบ่ลูก จากนั้นเจ๊บัวบานก็จะหยิบน้ำเพื่อความสดใสและความสดชื่น เราก็จะหยิบน้ำให้กับดาราของเรา ดาราของเรารักน้ำแก้วนี้ เพื่อแก้วนี้เป็นแก้วอมฤตาไร ดื่มเพื่อฉลองชัย ดื่มเพื่อความเบิกบานขอบคุณ FC นะเงือ
ซี่จ้ะสวัสดีจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแน่บางแสน อันนี้น้ำเปล่าเดียวสุยาคิดว่าอย่างอื่นเด่นคือน้ำเปล่าเขากินแก้วเดียวกันเบิดบาน เขาหาเขาหอมกัน ขอบคุณเพื่อได้หลายนั่นน่ะคุณจันเพ็ญนั่นน่ะซื้อวางได้บ่นี่มันซื้อวางได้สูงมันบ่แม่นได้หลายยาเหล็กนี่สิหามแซ่บบ่ดื่มหามดื่มเพื่อความสดใสตื่นมาเช้านี้ ต้องดื่มน้ำเพื่ออมฤตาไร ดื่มต่อไปแล้วเราก็ป้อนให้ดารา ดาราของเราเอาแก้ว มีแห้งบ่ลูก
มีแห้งอยู่
แสบบ่ลูก
แซ่บอยู่
แสบหลายบ่
แซ่บหลายอยู่
จังแสบแต่ก่อนค่ำมันจังแสบแต่เปกูถามแม่ถั่วมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงบอกแม่มาดู
กัน
อาการแบบตื่นเช้ามาต้องกินน้ำมันบ่น้ำมีประโยชน์กับร่างกายนะครับปูเป้
อืม
ตื่นมาจะเป็นน้ำอะไรก็ตาม เราก็ต้องดื่มน้ำกันตลอดกาลและตลอดไป
อืม
เมื่อวานนี้ไปละเลาะธาตุเป็นยังไงมั่ง
เหล้า
ทุเรียนได้กินไหม
ทุเรียนได้กินอยู่
เราธาตุผู้ใดกูถามเนี่ย
เหล้าบืด
เราบ่เอิดเล่นบ่โอ้จันวัดเซ่แหล่ๆเล่นบ่
เออ เออ
ตายพ่ออีเมียของฟรีหลายว่าซั่นบ่
เออ
มึงไปงานกันอยู่ธาตุบ่นั่นน่ะ
บ่เหลว
มีคนเอาเงินมาบ้างไว้หน้าธาตุบ่
บ่
บ่มีเลยบ่
บ่มี
มาสี่แม่มึงมาด้วย
หมาสีแม่
<laughs> ที่หลังอ่ะซุไปยายเขาสารแล้วซุก็เอาเงินบ้างไปหน้าธาตุพร้อมแน่อีเป๋มันพ่อมันได้แน่ได้หาได้สิมันมาแก่แน่ไม่บ่ได้เอิ้นทำท่านเลยติ
บ่
คนมาถือเรียกอีห่ามึงเรียก31อันนี้เขาบ่สะอื่นสะอ่อนมึงว่าบ่
แม่น
มื้อแลงนี่เป็นจังได๋
ไปหน้า
ฮะ
ไปหน้า
กูถามมื้อแลงนี่สองเครื่องนี่เป็นอีหยังกูถามแน่ถ่อ
บ่เป็น
บ่เป็น
เออ
บ่ให้เลย
เออ
ความตั้งอกตั้งใจนี่มานี่มาเอาหยังก่อน
บ่คงไก
มักบ่ไอเดียว
ฮักอยู่
มักหลายติ
เออ
ไอเดียวเป็นจังไดแน่
ดี
ไอเดียวสิมาหาเปบ่
อยู่ หาอยู่
กูเตรียมเหล้าไปถามมาหลายเติบอยู่นั่นบ่
เออ
เปลี่ยนมักผัวมันเบิ่งดูเนี่ยพ่อกันบ่มีมาเด็ดหน้าบ้านเขาก็ได้หน้าบ้านเขาก็มีไผตุเล่าปูเปมักเหล้าเจก็มักทานปะเปียไปหม้องอื่นไปไอ้ห่ามึงนี่กกบังย่อเพิ่นไอ้ห่ามึง
เออ
งอบังย่าเปล่าอีห่ามาพี่ก่อนมาถ่ายถ้ำก่อนอีปอบมึงฮะ หน้าบ้านเขานี่นะพ่อ
ใส่
อันเดียวอยู่หน้าบ้านอยู่ข้างอันตู้โทรศัพท์เด็ก
อัน
กองอีเล่อยู่
ใส่แมงคือว่ามึงสุกหน่อไม้
อันเดเล่ถุงหนึ่งบ่แม่นติผู้ใดเอาไปใส่บ่มีผู้ใดเอาไปเด้ล่ะ
บ่มี
คือหมาคาบแล้วมาไว้เถอะ
เป้มึงคือล้างถ้วยกูบ่สะอาด
นั่งมองเก้าลูก มึงไปล้างถ้วยเพิ่นรับจ้างล้างถ้วยมึงเห็นบ่สะอาดเด้เป้เพิ่นว่า ขอบคุณอีอเล็กแน่ๆอีบีอเล็กมันยังเป็นตาสั่ง
ฮอด40 บาท
40 บาทเพิ่นจ้างล้างถ้วยเห็นบ่เป้
แม่นนั่นเหลีย
เมาอย่างเดียวเห็นบ่เป้
วันท่องได้เบียร์กระป๋องหนึ่งเงิน40 บาท
ป๊าดวาสนา เลียใส่ลูกเงิน
ล้างบ่หลอนจะค่ำ
เงินอยู่ใส่ลูก เลียบ่ลูกหลา เลียเงินจากบาทจากพวกบ่เป้ไปล้างถ้วย
กูให้ค่ากูค้างวัน12 บาทแม่งเอาขึ้นมา
12ท่อน 8 อ่ะ เลียบ่เงินเป้เงินไปล้างถ้วยเมื่อวานเนี่ย
เหลืออยู่
อ่ะกาแฟสองอัน
เมื่อสั่นๆกูหลุดขี้เกียจของเป้ ให้เป้นี่ละเจเอา เป้เอ้ยเป้
อันนี้อันเดียว
ฮะ เดือนเดียวเป้ และพอจะมาถึงแล้วนะที่หลวงกว้างใหญ่ เป้ศิลาปีกบางสิปลดหางออกไว้ลอยเล่นแม่ลองลอย เป็นมโนราเด้อบัดนี้เด้อเล่นเลียงมโนราเด้อ กูจะเป็นแมนนั่นเด้อกูจะเป็นดันโตกงเด้อเข้าใจบ่มึงเป็นมโนราเล่นกันสองคนเฮา เข้าใจบ่เป้
เข้าใจอยู่
เดี๋ยวแมวดนตรีก่อน ดนตรีมวนๆเนี่ยค่ะคนลูกหลาน ละเจ็ดพนางอ่อนน้อยสิลอยเบิดดอกเมหา มาจัดซอยกูเนี่ยสู่ร้านกูโฮโคอีห่ามึงร้านขายของชำเดี๋ยวมันร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตอีปอบ มันบ่เป่งว่า
แม่น
ปึกตายมันยังว่าบ่
คือตายค่ะ
เฮ้ย สังบ่หูฟ้าหูฝนเนี่ยก้อนสีเบาสีบ้านยังบ่เป่งว่าบ่
แม่น
แต่เป่งยังหูบ่ซุปเปอร์ <laughs> หยอกเด้อเนอะ และเจ็ดพนางอ่อนน้อยสิลอยเบิด ดอกเวหา กูว่าแล้วว่า ตาย สิบ่ได้ซ้ำนี่เดี๋ยวไปเอามามอบโคกไก่กันซะอีห่ามึง เบิ่งทรงมาสิล้ำอย่าครับเนี่ยก็บ่ได้
เออ
แหงไว้ว่าซั่น อีแม่นางอยู่ในบา อีแม่นาง อยู่ใน บา มโนลาบินท่าเอื้อยนะลูกหลา ท่าบินดูให้ท่าบินดู
ถ้าบิน
ท่าบินแม่
ว่ามีดอก
ตึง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 ตะรึงตึง ท่าบินแม่เป้มึงใส่บ่เป็นดิอีห่ามึง เฮ็ดบ่เป็นว่าซั่นวันวันบ่ได้กินน้ำอีกว่าบ่เฮ็ดบ่เป็น ตึงตึงตะรึงตะรึงตึงตะรึงตึงตึงตะรึงตึงตึงตะรึงตึงตึง ตี กองน้ำนี่ดังมาตุ้มเตินตีกองน้ำนี่ดังมาตบมือให้กูเนี่ยเหือ ตี กองน้ำนี่ดังมาตุ้มเตินตุ้มเตินตุ้มเตอตุ้มเตินตุ้มเตอตุ้มเตินละผู้บาดเยินเยินผู้บ่าวเยินเยิน เคี้ยวแล่นแค้นหักบ่ อีห่ามกูโดดลงไปบ่ได้เอาแบตกูบ่ติดสู
เด็ดเบิด
โอ้ยขี้ไล่ต้องว่าเปียงว่าบ่
อืม
เฮ็ดงานมันต้องแบตชัวร์ๆแหมมันบ่เปีย
แม่น
แบตบ่ชัวร์เนี่ยมันบ่ได้เด้ว่าบ่
แม่น
ขี้ไล่แต่เจ็ดบ่บานนี่ก็ได้บ่
เออ
เป็นแต่สร้างน้องว่าบ่
เออ
มื้อนี้จะมาลำเลียงมโนราเด้อค่ะ ผู้ใดถ้าฟังท่าเว้า ผู้ใดถ้าฟังท่าเว้าก็เว้าไปนะคะ เดี๋ยวลำเตยมโนราจะข้ามอังคณางคุณใช้ ลำมวนๆลำยาวๆให้ปูเป้ฟังก่อนก่อนสิมอบโครงไก่ให้ปูเป้ มักบ่ลูก
มักอยู่
มักโครงไก่บ่
มักอยู่
สวัสดีค่ะคุณยายอ้วนค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะคุณแม่ ถึงหวยรวยสับนะถูกหวยรวยเบอร์นะคุณแม่ค่ะยินดียินรักนะคะ โอ้ยเดชายฟังเด้ออมละล้มตีใบปานเมืองอีสานสุมือจะเลื่อนขึ้นเลื่อนหลังบ่ได้ยังเรื่องพัฒนาการเมืองอีสานของเฮามีปูเป้เป็นโลโก้สวยงามสวยงามทั้งจิตเหมือนดาวเสด็จสวยงามทุกนางดูปีก็มาดูหางสวยหมดสุกนางละขวัญใจผู้เงิน เชิบเชิบเชิบอำกับฟอนในเปีย
อืมขวนบ่
เจ็ดนางลาบินไปเวิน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 โพเวอเวอเวินเวินบ่ได้ยินแม่เอิญนำกลจะคำเอาเมฆแย้มเปิดพิงเวียนี่คือนางมโนลาเปิ้นไปเรื่องว่าเทินไปเรื่องฟ้า ในบางเมฆแต่มีเย็นช่ำเย็นช่ำเย็นช่ำชื่นใจ สายน้ำมันหลั่งไหลอะไรวะครับดู อะไรวะ
อะไรวะ
สายน้ำมันหลั่งไหลอะไรวะ
อะไรวะ
มันเย็นบาดใจดังจอยจอยมันเย็นบาดใจดังจอยจอย ตีกองน้ำผู้ดังมาตุ้มเตินตุ่มละเตินละตุ้มเตอตุ้มเตินผู้บาดเย็นเยินผู้บ่าว <laughs> คิวเล่นแค้นหากบ่แม่นแฟนผู้ใดให้พี่ชายมาสายตามมาทางพี่สายตามมาทางเปง มักเปบ่จาม
มักเปบ่จ้า
มักเปหักหอมเป ได้โปรดกรุณาให้เปด้วย ได้โปรดมารักเป้เถิดคุณจาม ยิ้มหวานๆใส่ไม่มีใคร เป้รักคุณรักคุณยิ้มได้ไหมล่ะเง
เยี่ยมแล้ว
ยิ้มเงยหน้าเนี่ย เป้รักคุณรักคุณสุดหัวใจ เป้ไม่มีผู้ใดตลอดกาล ฟังเอาเด้อลูกหล่าฟังเอาเด้อลูกแม่ย่าเมื่อยมันแม่แม่ไม่หยังมันนำดีแท้ อีขาเขา กูละล้ำอยู่ละเอาว่าสันไปแต่สร้างดอกเปียงมาบ้าง
แม่น
เสียงแม่
เออ
เสียงเอ๋ยเสียงเสียงสำเนียงที่เป้บอก เป้ไม่ชอบชายเดียวใช่ไหมเป้ ไม่เดียวบ้าง
มักอยู่
ไอเดียวเนี่ยมักตัวจริงตัวเสียงจริงเล่นบ้าง
เออ
โอ้แม่จากไปจากไป อะไรแม่ ความรักแท้แม่มีให้ไม่เสื่อมสูญ มักบ่ลูก
มักอยู่
มักผู้ใด
มักเดียว
มักเดียวผู้เดียวติ เอาใส่แม่สิลำสุฟังจากก่อนมวนๆเด้อลูกหลาเด้อ
เออ
ลำบ่
ลำอยู่
ลำมาจังไหนดี แฮปปี้ เอาลำมวนๆจากก่อนซะน้องว่าบ่น้อง
เออ
สบายดีลุงปาม อาวอามวนผู้ชม เป้ขอกราบขอกลมพนมบ่ายไก่เจเดียน เบิ่งทากาเปแน่ขาขึ้นห่างคนเดแม่ เป้มารับแท้แท้เป้มารับแท้แท้เป้มารับดอกคงกาย ม่วนบ่ลูกหลา
ม่วนอยู่
ขันบ่ม่วนนี่บ่กระสร้างแม่นมันบ่
เออ
อดสมอดสาฟังสาง
เออ
แม่สุลำสุฟังดอกแม่ลำแม่กระท่านในพร้อมดอกลูกหลาเอ้ย
แม่น
อดสาฟังเอาเด้อ เอ้ย โอ้ยดอกแม่ เอ้ย เสียงขับขานประสานกอง อันนี้เป็นทำนอง ลำลองแบบขอนแก่น เสียงกีตาร์แอน พองโอแกนกระสอดครองเสียมล่างลองก็อ่อนหวาน บัดดีพะแน่ลวง
สวัสดีจ้า
พวกแฟนๆอยู่หน้าหานยิ้มมาใส่แรงหนุน ขอบพระคุณเด้อจ้าน้อมเอารับยิ้ม ทั้งสาวติ๋มสาวต่อยเจก็ขอยิ้มตอบตอน ฝากแทนช่อดอกไม้ไปคืนให้ผู้สุคน ให้สุขเลือนลนอายุจงยืนยืนยาว บรรณข่าวพองใส อย่ามีภัยมาเลยมาตอง สุขานันจิตใจอย่าให้มนพลาไม่ให้สมบูรณ์ยังล้นเหลือ สู่คนทาน ได้รับปอนเลย เปเป้ ต่อไปนะคะ จะเป็นพิธีการมอบโครงไก่ให้กับปูเป้ ซึ่งหลายๆท่าน ก็จะรอโอกาสนี้และรอโอกาสต่อไป นะคะ เรามามอบโครงไก่ให้กับดาราเราเถอะค่ะ สบายดีพี่น้องลุงป้าอาวอาม ที่มาฟังลำนี้เสียงบอดีอภัยแน่เสียงบอดีก็สร้างต่อฟังเอาเด้อดอกพี่น้องเจ้าบุเรือนผ่านดอกมาเห็น สาวปูเปอมยิ้มว่าในใจหากซอยเสือ สมกับเตือนแต่เศร้าอยากมาเข้าดอกเปียวพาน เอาละลูกลาเอ้ยมาดังดี เอาเปเอา เป็นอีหยัง เอาละลูกลาเอ้ยได้เวลามอบโค้งไก่โค้งใหญ่ๆตอนนั้นแม่ได้เตรียมใบถาแม่ได้แต่งใบถาใส่ถุงยางอย่างดี เอาพ่อเปคนดีบอกแม่มาแน่ ไอเปมันมามันเอาอยู่สันแม่สิมอบให้อีลา เอายืนลูกหลานยืนต่อไปจะเป็นที่มอบโครงไก่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย FC ก่อนเดี๋ยวก่อน บ๊ายบาย FC ก่อนลูกบ๊ายบายค่ะ จบเท่านี้นะคะมาดู มื้ออื่นพอกันไหมฮะมันเหม็นแต่ไปนี้ ไปเลยเปลี่ยน จากนั้นปูเป้ก็จะเดินจากไปด้วยหัวใจที่ว้าวุ่น กูจะไปขายใครดีนะมาดูเป้ ไปเลยลูกสาวค่อย ดวงตะเวนง่ายแจงแง่เงาป่ากระเดิดเปิดผู้บ่าวประเทศนี้โอ้ยตามสีแต่ปูเป้ ไปแล้วลูกหลากูทำมาหากินแล้ว บ๊ายบายนะคะจบแค่นี้นะคะเจอกันพรุ่งนี้ tomorrow.